แกะกล่องกันแล้วมาชมตัวเครื่องกันนะครับสำหรับ Galaxy A30 มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.4 นิ้วนะครับ เป็นจอ Super AMOLED แสดงผลได้สีสันสดใสนะครับ เช่นเดียวกับรุ่นราคาแพงเลย ที่สำคัญคือ Bezel นะครับ หรือขอบหน้าจอเนี่ยแคบมากๆนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นจอที่ดีที่สุดในระดับราคาประมาณ 6-7,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่บนเป็นกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อเป็น Type C นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ มากๆนะครับ ที่ให้เป็นพอร์ต Type C มา มีช่องหูฟัง 3.5 นะครับ ลำโพงหลักของตัวเครื่อง ส่วนฝาหลังเป็นฝาหลังแบบ 3D Glasstic นะครับ หรือเป็นวัสดุคล้ายกระจก ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็มีการเล่น Gradient นะครับ ก็คือเป็นสีแบบ ไล่เฉดสีนะครับ เมื่อสะท้อนแสงนะครับ จะเห็นว่าสีฟ้าก็สวยนะ แล้วก็จะมีสีขาว นะครับ แล้วก็มีสีดำซึ่ง สีขาวเนี่ยจะคล้ายกับ Galaxy S10 นะครับ ส่วนสีดำก็จะเป็นแบบสีดำแบบเคร่งขรึมนะครับ แต่ก็มีการเล่นลายพอสมควรอยู่นะครับ สำหรับซอฟต์แวร์บน Galaxy A30 มาพร้อม Android 9 นะครับ แล้วก็ครอบด้วย One UI One UI เนี่ยก็จะเหมือนกับบน Note 9 S10 S10 Plus นะครับ ซึ่งเป็น interface ใหม่ที่มาพร้อม Android 9 นะครับ การใช้งานทำได้เร็วมากๆนะครับ แล้วก็มีเมนู Setting ที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ มีพวก Display มีอะไรต่างๆนะครับค่อนข้างครบ รวมถึง Digital Well-being นะครับ ตัวนี้จะมีใน Android กับทุกรุ่นที่เป็น Android 9 นะครับ มันจะทำการนับเวลาการใช้งานนะครับ คุณใช้ Social Network หรือเล่นเกมมากเกินไปมันจะโชว์นะครับ ก็เชื่อเขาหน่อยเนาะสำหรับการเชื่อมต่อมาพร้อมกับWi-Fi นะครับ รองรับ Wi-Fi 5G นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่า เราเตอร์บ้านคุณเนี่ย สมมติใช้เน็ต100 เมก up นะครับ มันจะเป็น Wi-Fi 5G หมดละ ก็รองรับนะครับ มีบลูทูธมีอะไรต่างๆนะครับ ยกเว้น Samsung Pay ที่ไม่มีนะครับ ในด้านของการรองรับก็รองรับ 4G 2 ซิมนะครับอันนี้ผมใส่ไว้ซิมเดียวพอ เพราะไม่ซิมตอนนี้ซิมไม่พอรับเครื่องเยอะ แล้วก็มีตั้งค่า display อะไรต่างๆ ก็มีค่อนข้างครบนะครับ มี Blue Light มี Adaptive มี Night Mode ต่างๆนะครับ สามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับ ก็มี Samsung Theme อยู่ มี Galaxy Theme นะครับ อันนี้เขาก็จะ สามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับ เปลี่ยนพวกโลโก้ พวก ไอคอนต่างๆได้นะครับ ก็มีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะครับ ก็มาดูหน้า About Phone นะครับ ตัวนี้ก็ มาพร้อมกับ Android 9 นะครับ อย่างที่กล่าวกัน แล้วก็ One UI เวอร์ชัน1.1 ซึ่งตัวนี้ก็จะมี Security Patch อัปเดตค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ แน่นอนครับฟีเจอร์ที่หลายคนใช้อย่าง Split Screen เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แตะปุ๊บนะครับ มันก็จะมี โลโก้ขึ้นมานะครับ ให้เลือกว่าต้องการ Pop up หรือ Split นะครับ ถ้า Split ก็คือ 2 หน้าจอเนาะ ก็ เลือกไปสักแอปหนึ่งแล้วก็อีกแอปหนึ่งก็ต้องการเป็นแอปที่ต้องการใช้นะครับ อย่างเบราว์เซอร์เนี่ยก็ใช้งานได้นะครับเราก็สามารถเล่น Facebook ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็สามารถใช้งานเบราว์เซอร์ได้ตามปกติทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ตัวเลือกที่2นะครับก็คือเป็นPop up นะครับ นี่ Pop up เนี่ยมันก็จะทำการ run app นะครับบนหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกในอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งาน สำหรับกล้องบน Galaxy A30 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โดยกล้องตัวหลักเนี่ยมาพร้อมความละเอียดที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายง่ายครับ แตะแล้วก็ทัชได้ทันทีนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้าน แล้วก็ค่า f อยู่ที่ 1.7 นะครับ ส่วนเลนส์ถัดมาก็จะเป็นเลนส์ wide นะครับ สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด 5 ล้านนะครับแน่นอนมัน wide มากๆนะครับ จากใกล้ชิดกลายเป็นห่างไกลทันทีนะครับ ก็เหมาะกับใช้ถ่ายวิวหรือใช้ในที่แคบนะครับ จะดีมากๆเลย แล้วก็จะมีฟีเจอร์อย่าง Live Focus นะครับ เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ แน่นอนว่ามันใช้จากเลนส์หลักนะ ก็จะเหมือนกับ S10 S10 Plus ที่ ได้ฟีเจอร์นี้นะครับ มีโหมด Pro นะครับ แต่เป็นโหมด Pro ที่ค่อนข้างจะปรับได้น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็มี Panorama นะครับ มันก็จะใช้ตัวเลนส์ wide นะครับในการถ่าย ก็สามารถกวาด ในเรื่องของวัตถุต่างๆ เข้ามาในเฟรมได้มากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะ แล้วก็จะมีวิดีโอนะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายได้ที่ 1080p โดยไม่มี EIS นะครับ ก็ ถ้าใครต้องการถ่ายจริงจังก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของไม้กันสั่นหรือ gimbal เข้ามาช่วยนะครับ ในส่วนของคุณภาพเดี๋ยวให้ดู กลับมาดูตัวอย่างภาพถ่ายนะครับ จากเลนส์ปกติเนี่ยจะเห็นว่าก็สามารถเก็บรายละเอียดเก็บแสงได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ถ้าต้องการมุมกว้างที่มากขึ้นนะครับ แน่นอนครับ คุณกด 5 ล้าน คุณจะได้มุมกว้างมากๆขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่าในราคา 7,000 กว่าบาทเนี่ยก็หากล้องที่เป็น Ultra Wide ค่อนข้างยากนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถใส่ลายน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับตัว text ที่ต้องการผมนี้ผมใส่ชื่อเว็บผมลงไปนะครับเนี่ยจะเห็นว่ารายละเอียดก็เก็บได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้ถ่ายจากกล้องปกตินี่ผมซูมเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะเห็น ตัว รายละเอียดนะครับของภาพต่างๆเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ในภาพรวมกล้องของ Galaxy A30 ก็ทำได้ดีนะครับ แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งก็อาจจะมีdrop บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยภาพรวมก็สามารถถ่ายลงโซเชียล อัพ Facebook อัพ IG ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ
Double kill. Legendary. Need for speed. Legendary. Your team has destroyed Tower. Retreat. Never try to outfox a fox. Dominating. Retreat. Retreat.
สำหรับการ test AnTuTu Benchmark นะครับได้คะแนนประมาณ 99969 ก็ตีว่า100,000นะครับ โดยชิป Exynos 7904 เนี่ยก็เป็นตัว Up Clock จาก 7885 นะครับ จริงความแรงก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ มาพร้อมกับ RAM 4 ROM 64 นะครับ ก็สามารถเล่นเกมได้สบายๆนะครับ จะเป็น ROV ที่วิ่งเกิน 40 เฟรมขึ้นนะครับ ขึ้น 50 กว่าด้วยแต่ยังไม่ถึง 60 นะครับ เล่นเกมกราฟิกสูงอย่าง X นะครับ อย่าง Lineage ได้จริงๆก็โอเคอยู่แล้วนะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไป ครับก็มา recap กันนิดนึงนะครับสำหรับ Galaxy A30 จาก Samsung นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง mid-range ที่ทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับ Samsung ในปีนี้ทั้งหน้าจอ Super AMOLED นะครับแสดงผลสวยมากนะครับ แล้วก็ราคา 7,000 กว่าบาทเนี่ยไม่เห็นตัวไหนให้จอสวยเท่านี้มาก่อนนะครับ กล้องหน้าเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็มีชาร์จเร็วด้วยนะครับ เป็นพอร์ต USB Type C ซึ่งก็เหมาะกับแบตเตอรี่ 4,000 นะครับ แถมมาก็ถือว่าอึดอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องเป็นต้องชาร์จบ่อย แล้วก็ถ้าชาร์จเนี่ยก็มีfast charge ให้ด้วยนะครับ ฝาหลังสวยนะครับ เป็นฝาหลังที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากนะครับ มีสีฟ้า สีขาว แล้วก็สีดำให้เลือก รวมถึงกล้องนะครับ ที่ให้เป็น Dual Camera เลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับ แน่นอนครับสำหรับตัว performance เนี่ยก็สามารถใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ จะเล่นเกมดูหนังต่างๆ ได้ไม่มีปัญหานะครับ รันบน Android 9 ด้วยนะครับ แล้วก็มีอัปเดตอย่างสม่ำเสมอนะครับ มาดูในเรื่องของราคานะครับสำหรับราคาของรุ่นนี้เนี่ยวางจำหน่ายในราคา 7,290 บาทนะครับ ก็จะมีโปรจาก AIS นะครับ เริ่มต้นเพียง 3,790 บาท เมื่อสมัครโปร 699 นะครับ แล้วก็โปร 499 เนี่ย ตัวค่าเครื่องก็จะเหลือ 4,790 นะครับ สามารถซื้อได้ตามช็อป AIS ทั่วไปนะครับ และแน่นอนว่าตอนนี้เขามีโปรพิเศษก็คือสามารถกดรับสิทธิ์นะครับ Blackpink ได้เลยนะครับ อย่างที่โชว์กันเมื่อกี้นะครับ ผมโชว์อีกรอบแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นดีลนะครับนี่เขาสามารถรับสิทธิ์ในการลุ้นบัตร Blackpink นะครับ เป็นวงเกาหลีชื่อดังนะครับ เขาจะแสดงวันที่ 10 เมษายน ก็สามารถกดรับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับ ไปลองลุ้นได้นะครับ ทั้งคนที่ซื้อ A30 แล้วก็ A50 นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับ Galaxy A30 ผมว่ามันเหมาะมากๆสำหรับคนที่หามือถือจอใหญ่แบตอึด แล้วก็ Experience ในแบบ Samsung นะครับ สวัสดีครับ